สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่เอฟซีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้นะครับ ขอนำพาพี่น้องนะครับ มาเว้าพูดคุยถึงเรื่องราวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือ หมอลำกระแส หมอลำคอนเทนต์เพิ่นว่า หลากหลายคนนะครับ พี่น้องหลายคนก็สิได้ยินข่าวๆเรื่องราวแบบนี้ ที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกโซเชียลก็ว่าได้ แต่สำหรับมุมมองผม ผมมองว่า หมอลำกระแสหรือว่าหมอลำคอนเทนต์พี่น้อง ทุกๆคณะก็อยากที่เป็นกระแส อยากที่เป็นหมอลำคอนเทนต์เหมือนกัน แต่ว่าวิธีการนำเสนอของแต่ละคณะอาจสิบ่คือกัน พี่น้องเชื่อบ่ว่ายุคมื้อนี้นะครับ ยุคทุกมื้อนี้เป็นยุคของโลกของการเปลี่ยนแปลง การที่หมอร้องหมอลำในแต่ละคณะที่นำเสนอรูปแบบหรือผลงานแบบเก่าๆ ให้กับพ่อแม่เอฟซีเบิ่ง แต่อย่าลืมนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปหลาย การนำเสนอหมอร้องหมอลำแต่ละคณะ เพิ่นก็ต้องคิดวิธีการที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่ครับพี่น้อง เพื่อให้กลับมารับชมรับฟังหมอร้องหมอลำ ก็ต้องมีวิธีการนะครับ มีคอนเทนต์นี่แหละครับพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้มีกระแส จั่งสิสามารถดึงดูดหนุ่มสาววัยรุ่นได้กลับมาเบิ่งหมอร้องหมอลำ เฮ็ดแบบเก่าก็ได้คนรุ่นเก่า แต่วัฒนธรรมมันก็สิเบิดไปเรื่อยๆ โลกเปลี่ยนครับพี่น้อง โลกเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน วิถีชีวิตการฟังหมอร้องหมอลำมันก็เปลี่ยน ก็ต้องเฮ็ดไปตามกระแส เฮ็ดไปตามยุคตามสมัยของมัน แน่นอนครับ การสิร้องลำแบบเก่าก็เป็นสิ่งที่ดี ก็เป็นสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสานคือกัน บ่ว่าสิเป็นประยุกต์รุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีหมอลำภาคอีสานคือกัน การเฮ็ดขึ้นมาหลากหลายนี่แหละครับ เป็นสิ่งดีครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดี เฮ็ดให้คนที่อยู่ในโลกสังคมทุกมื้อนี้ ได้มีโอกาส ได้เลือกรับชมรับฟัง นี่เป็นสิทธิส่วนบุคคลเด้ ที่จะรับฟังหมอลำแบบนั้น หมอลำแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหมอลำทุกๆคณะครับพี่น้อง อยากสิมีกระแสที่โด่งดัง อยากสิมีคอนเทนต์ดีๆ เพื่อให้กับพี่น้องได้ไปรับชมรับฟังนะครับ อย่างหมอลำคณะนี้นะครับ ที่พ่อแม่เอฟซีให้การสนับสนุน ต้องบอกว่า ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ นั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปร้องไปลำหม่องใดพี่น้อง คนอะหยะ เอฟซีหนึ่งคนนะครับ ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ บ่แม่นทีเดียวเด้อครับพี่น้อง ไม่ใช่ครั้งเดียว บ่แม่นเทื่อเดียว เล่นใกล้ไกลเพิ่นก็ไปเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นไปด้วยใจ ไปเพราะด้วยความฮัก ซื้อตั๋วซื้อบัตรคือกันครับพี่น้อง บ่ได้เบิ่งฟรี เพิ่นก็ไป นี่แหละครับ เขาจึงเอิ้นว่า หมอลำที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางจิตใจ เบิ่งแล้วสนุกสนาน ไม่จำเจ จั่งเฮ็ดให้พ่อๆแม่เอฟซีให้การสนับสนุนทุกมื้อนี้ ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับ หลายๆสนามนะ ต้องบอกว่าเป็นสนามปราบเซียนก็ว่าได้ครับพี่น้อง เป็นสนามปราบเซียน สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะครับ ทีมงานชาวคณะไปพี่น้อง อะหยะคือเก่าครับ ทุกๆสนาม ทุกๆเวที พ่อๆแม่ๆเอฟซีก็ยังให้การสนับสนุน บ่ว่าสิบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็ไป ไปเพราะความฮักความแพง ไปเพราะว่าบ่ได้จ้างเลย ไปเพราะด้วยใจนะครับ มาลัยน้ำใจมอบให้กับศิลปิน ทุกๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ให้ด้วยใจคือกัน ให้ด้วยใจนะครับ เป็นหยังคือบ่นิยมชมชอบ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่หมอลำหลายๆคณะ ที่สามารถดึงดูดเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ได้ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ ไปเต้นหน้าเวที ไปสนุกสนานนี่แหละครับพี่น้อง มันสิเป็นสิ่งที่ดี ที่เฮ็ดให้วัฒนธรรมหมอลำของคนอีสาน อยู่คู่กับคนอีสาน อยู่คู่กับประเทศไทยไปได้อีกโดน เฮ็ดไปเด้อครับ คอนเทนต์ก็เฮ็ดไป ก็ต้องสร้างกระแสไป คนรุ่นใหม่นะครับ ทุกมื้อนี้ เพิ่นปรับเปลี่ยนเร็ว ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ การร้อง การลำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปรับไป เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เบิ่งนำหมอร้องหมอลำ บ่แม่นสิหันเหไปทางอื่นเบิดนะครับ ทุกๆคณะนะครับที่สามารถดึงดูดพ่อพ่อแม่ FC ให้เข้าไปเบิ่งหมอร้องหมอลำ ก็ต้องให้การสนับสนุนครับพี่น้อง FC ทุกคนที่ไปเบิ่งหมอร้องหมอลำ เพิ่นก็ไปด้วยใจนะครับ ต้องบอกว่าไปด้วยใจ อย่าไปด้อยค่าเพิ่นนะครับ เจ้าเป็น FC แบบใด ไปเบิ่งหมอลำคณะนั้นคณะนี้ ผมก็ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ความปรารถนาของ FC เพิ่นที่เบิ่ง เฮาสิไปบังคับให้เพิ่นเบิ่งคณะนั้นเบิ่งคณะนี้ มันเป็นไปบ่ได้ ถ้าบ่มีใจนะครับ ถ้าไม่มีใจรัก หรือชอบในคณะนั้นๆนะครับ แม่นสิจ่ายค่าตั๋วให้ก็บ่ไปครับพี่น้อง ถ้าบ่มัก ทุกมื้อนี้ค่าตั๋วแพงส่ำใดเพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไปเบิ่งอาญะทุกหม่องครับพี่น้องนะครับ สำหรับหมอลำที่อยู่ในใจของพ่อพ่อแม่ FC หลายคน ผมเชื่อว่าหนึ่งคณะที่อยู่ในใจของพ่อแม่ FC นั่นก็คือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งผมเองก็บ่สามารถจะไปชักจูงนะครับ จิตใจ FC พ่อพ่อแม่ FC หลายคนให้มาฮักแต่สาวน้อยก็บ่ได้ เพราะว่ามันก็มีอีกหลายคณะที่พ่อพ่อแม่ FC จะเลือกเบิ่งเลือกชม แต่ผมคิดว่าทุกๆคณะที่อยู่ในประเทศไทยเฮาก็ดีใจนำนะครับ ที่ยังสืบสานประเพณีวัฒนธรรมหมอร้องหมอลำของคนอีสานไว้ ยุคนี้สมัยนี้ถือว่าหมอลำทุกๆคณะกลับมาคืนชีพก็ว่าได้ครับพี่น้อง จากที่ถือว่าห่างหายไปโดน กลับมาตื่นตัวนะครับ ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนมุมมอง นำเสนอให้กับพ่อแม่ FC ได้เบิ่งได้ชมจนฮอดทุกมื้อนี้ ผมว่าถ้า FC หลายๆคนให้การสนับสนุนหมอร้องหมอลำ บ่ว่าสิเป็นคณะใดก็ตามซ่าง จงให้การสนับสนุน เว้าในสิ่งที่ดี เว้าในมุมมองที่ดี เว้านำสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อไปสู่การพัฒนา วงหมอลำทุกๆวงก็จะพัฒนา และก็จะรักษาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมหมอร้องหมอลำของคนอีสานไว้ต่อไป หากมื้อนี้หรือบางคนนะครับ มาเว้าให้ร้ายในประเพณีวัฒนธรรมของอีสาน นั่นก็เปรียบเสมือนว่าเฮากำลังลืมพื้นเพถิ่นฐานกำเนิดของเจ้าของ เว้าในสิ่งดีเพื่อสู่การพัฒนา ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ซะก่อน ฝากพ่อๆ แม่ FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ